เอาละครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมมีแอปดีๆ มานำเสนอที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับเล่นเกมสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือแอป UgPhone นั่นเองนะครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆ เราสามารถเช่ามือถือแบบออนไลน์ได้หลายเครื่องหลายจอ เวลาเราทำงานอ่านการ์ตูน ดู YouTube เราสามารถปล่อยบอทเกมได้แบบชิลๆไม่กินสเปคอีกด้วยนะครับ ความพิเศษของแอปนี้เนี่ยคือเพื่อนๆสามารถปิดแอปไปได้เลยนะ ตัวเกมอ่ะก็ยังคงเล่นให้เองผ่านระบบคลาวด์ทำให้เรานะครับสะดวกในการปล่อยบอทมากยิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเพื่อนๆนะครับทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับสำหรับแอป UgPhone นะครับก็จะมี Google Play App Store Windows PC นะครับและไฟล์ APK สำหรับผมนะครับผมจะเลือกเป็น Windows PC นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน UgPhone เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าตาของแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่ด้านซ้ายครับ ตรงคำว่า CloudPhone 2 ตัวนี้ครับ และด้านขวาคือ CloudPhone 3 นั่นเอง ผมจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเปรียบเสมือนกับมือถือ 1 เครื่องนั่นเองครับ ก็คือ CloudPhone 2 ส่วน CloudPhone 3 เนี่ยก็คือมือถืออีก 1 เครื่องนั่นเองนะครับ โดยมือถือทั้ง 2 เครื่องนะครับ ผมได้ทำการเปิดเกม Draconia Saga ไว้นะครับ คือปล่อยบอทเอาไว้นั่นเอง เดี๋ยวผมจะกดให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะสำหรับจอซ้ายนะครับ ผมปล่อยบอทตกปลาไว้นะครับ ส่วนจอขวานะครับ ผมปล่อยบอทฟาร์ม monster เอาไว้ เห็นไหมเพื่อนๆ คือมันสะดวกสบายมากๆเลยครับ ผมแนะนำเลยให้เพื่อนๆโหลดมาใช้กันนะครับ ที่สำคัญเลยเริ่มต้นเพียงวันละ 8 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ และความพิเศษของแอปนี้นะครับ เราสามารถขยายจอได้นะครับ ตามที่เราต้องการเลยครับ นี่ให้มันใหญ่แบบนี้ก็ได้เห็นปะและที่สำคัญเลยถ้าเกิดเพื่อนๆทำงานนะครับ หรือว่ากินข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรก็ตามแต่สามารถปิดกากบาทไปได้เลยครับ แบบนี้ นี่ ปิดกากบาททิ้งเลยครับ ตัวเกมนะครับก็ยังคงทำงานหรือว่าปล่อยบอท AFK ให้เราอยู่นะครับ นี่เลยคือข้อดีครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูหนึ่งครั้งนะเห็นไหมครับเพื่อนๆ ทั้ง 2 จอนะครับก็ยังคงทำงานอย่างปกติเลยนะ นี่คือความสะดวกสบายของแอป UgPhone นั่นเองนะครับ เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงครับสำหรับคนที่เล่นเกมแล้วเจอปิงใช่ไหมคือตัวแอปพลิเคชันน่ะมันมีเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์นะครับ แต่ว่าเราสามารถมุด VPN เข้ามาเซิร์ฟไทยได้นะครับกดที่รูปบ้านครับไปที่ Home จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่หัวข้อ Tool Center ตรงนี้นะ ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตหัวข้อที่ 2 ครับมีชื่อว่า OVPN Spider นะครับเป็น VPN ฟรีนั่นเองนะ เรากดดาวน์โหลดครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับ จากนั้นครับ Open เลยหน้าตาของ VPN ก็จะประมาณนี้นะครับ กดที่แว่นขยายเลย จากนั้นพิมพ์คำว่า Thailand นะครับ นี่ครับก็จะมี VPN Thailand ให้เราเลือกนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเขียนนะครับ ping เท่าไหร่ speed เท่าไหร่นะครับเราก็เลือกสักอันหนึ่ง มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ลองปัดหน้าจอลงมาดูครับ อันนี้คือเราสามารถเชื่อม VPN เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้กลับมาที่เกมได้เลยครับ เห็นไหมครับ ตัวเกมก็ยังทำงานได้ปกตินะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเกมแล้วเจอ ping นะครับ ก็สามารถ boost VPN ฟรีนะครับ แบบนี้ได้เลยนะ และถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ อยากจะเพิ่มจอ 3 จอ 4 จอ 5 นะครับ หรืออาจจะเป็น 10 จอหรือ 100 จอก็ตามแต่นะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถมากดซื้อเพิ่มเติมตรงนี้ได้ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่ 4 แบบหรือว่า 4 ระดับด้วยกันนะครับ แบบแรกเลยคือ UVIP นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะเขียนสเปคไว้ว่า Android 10 3 Core 3G และ 30 กิกนั่นเองนะครับ โดยแพ็กเกจนะครับเวลา 7 วันนะครับอยู่ที่ 2.69 เหรียญนะครับ หรือว่าวันละประมาณ 8 บาทนั่นเองนะครับ หรือถ้าใครไม่จุใจนะครับ ก็สามารถเลือกเป็น GVIP ได้นะครับ สเปคก็จะแรงขึ้น Android 10 4 Core 4G ความจุอยู่ที่ 64 จิกสำหรับแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ 7 วันนะครับ 2.99 เหรียญนะครับ ตกวันละ 15 บาทนะครับ ก็คือราคาแพงกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าสเปคเครื่องนะครับก็คือแรงขึ้นนั่นเองนะครับ หรือถ้ายังไม่จุใจนะครับ ก็จะมี GVIP 12 นั่นเองนะครับสำหรับสเปคเนี่ย Android 12 4 Core 4 จิกความจุอยู่ที่ 64 จิกนั่นเองนะครับสำหรับแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ 7 วันอยู่ที่ 2.99 เหรียญนะครับ ก็คือเท่ากับแพ็กเกจ GVP นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกจะน้อยกว่านะครับ ส่วนแพ็กเกจถัดไปนะครับ SVIP Superior Version นะครับ อันนี้คือแรงสุดเลยนะ Android 10 8 Core 16 จิกความจุอยู่ที่ 200 จิกนั่นเองนะครับ โดยราคาแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ 7 วันอยู่ที่ 5.99 เหรียญนะครับ ตกวันละ 30 บาทนะครับ ถือว่าราคาเบามากๆเลยนะ กับสเปคที่ได้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับแอปพลิเคชัน UgPhone นะครับ ต้องบอกเลยว่าดีมากๆ ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปลองใช้ดูนะครับ ขั้นต่ำเพียงวันละ 8 บาทเท่านั้น แต่ว่าความสะดวกสบายที่เพื่อนๆได้นะครับ คือโคตรดีนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดมาลองใช้กันได้เลยนะครับ